สวัสดีครับอยู่กับผมโอมนะครับวิดีโอนี้ก็กลับมาที่ GTA Online มั่งนะครับโอ้แย่ฮู้ฮู้ก็ห่างหายจากเกมนี้ไปนานมากเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็อยู่กับไนท์ผับนะครับเป็นไนท์ผับของผมเองเลยนะครับ มันมาก โอเคโอเคโอเคโอ้เย่ ไปเถอะไป ซึ่งก็สุดยอดเลยนะครับ จริงๆผมไม่ได้แต่งแบบระดับนี้หรอกพอดีว่าซื้อตอนที่มันลดราคาครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวใช้คนนี้เป็นดีเจนะครับ โอเคไป เย่เย่เย่ ซึ่ง ที่ไม่ค่อยได้ cast เกมคอมเลยก็คือเล่นเจ้า GTA Online นี่แหละ โอเค เดี๋ยวว่าเราไป ทำโปรโมทไนท์ผับดีกว่าให้ขีดมันเต็มอยู่เรื่อยๆ โอเคโปรโมทไนท์ผับไป ต้องให้มันเต็มอยู่ตลอดเวลาเงินถึงจะเข้าในตู้เซฟเรื่อยๆ
Okay, so this
โอเค ให้ขึ้นรถคันนี้V12 โอเค เย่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  ที่ไม่ค่อยได้ cast เกมคอมเลยก็คือเนี่ยเล่น GTA Online นี่แหละ <laughs> ผมไม่รู้จะเล่นอะไร แล้วบอกหน่อยว่าตึก CEO ออฟฟิศใหม่ก็คือเจ้านี่แล้วนะครับ ตึกที่สูงที่สุดในลอสซานโตสแล้วนะครับเป็นออฟฟิศ CEO ออฟฟิศใหม่ผมนะครับ และตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ public ด้วยนะครับแต่มีผมอยู่คนเดียว <laughs> ซึ่งทำการเตะคนอื่นออกไปแล้วจะได้ไม่ต้องกลัว โอเค แบบอยู่ดีก็บึ้มเลยอะ โคตรไม่ชอบเลย โดยเฉพาะไอ้ Oppressor Mark II นี่แหละ ตัวดีเลย ก็มีน้องคนหนึงอยากให้ผมเล่น Minecraft นะครับ ซึ่ง ถ้าผมเล่นคุณผู้ชมจะดูไหม ไอ้ที่เคย cast เมื่อปี ประมาณ 2018 กว่าแล้วมั้ง เหมือนไม่ค่อยมีคนดูเลยอะเอ้าเดี๋ยวจะไปทางไหนกันแน่วะเนี่ย อ๋อ โอเค นี่ครับ เพลงธีม GTA IV เอ๊ะว่าแต่ GTA IV ผมยังไม่เคย cast เลยนะ คุณผู้ชมสนใจไหม Grand Theft Auto IV สนใจไหม ทีแรกก็มีคนอยากจะให้ขอให้ cast ภาค Chinatown Wars ผมก็ลืม ชนกูทำไมเนี่ย กูย้อนสอนอีกกูย้อนสอนอีกโอ้ย ผิดเองแหละผิดเองแหละขอโทษขอโทษโอเคเลี้ยวขวาผ่านตลอด <laughs> จะเป็นบ้านเราจะไปเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดโอเคต่อว่าแต่ GTA IV ยังไม่เคย cast เลยเนี่ย ที่แรกเมื่อปี 2018 น้องแซนอยากจะให้ cast แบบลง mod นะ สนใจไหม GTA IV ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ ผมจะได้ไปหาโหลด ต้องโหลดเถื่อนอย่างเดียวเท่านั้นเพราะมันไม่มีให้ซื้อ ก็อย่างว่านะมันโดนแบน อ้าวแล้วกูจะสตันทำไมเนี่ย <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไป แน่กลัวทันทีเลยนะกลัวทันทีเลยนะตัวเอง เฮ้ยโอ้ยเสียเวลามากพอละไป โอเค บอกตรงๆไอ้แต่เสียงนี้ราคาโคตรแพงเลย เกือบ 50,000 น่ะหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าผมได้รถ เวลาผมมีรถผมไม่ค่อยสนใจพวกแต่รถหรอก สนใจแต่แต่ง body อัปเกรดอะไรอย่างเดียวแค่นั้นแหละ โอเค
Hey, boss.
นะครับ ตัวนี้สลับผับผมนี่ก็ ตั้งไว้เวลาคนจะเข้ามาก็ต้องจ่าย$100จ่าย$100โอเค โอเค ทำการเรียกรถมาก่อน ชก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 รอ ผมเคยทำท่าดีเจแล้วมีคนมาชนผมเลยอะ <laughs> แต่ดีที่มันไม่ค่อยชนเพิ่ม นี่แหละรถผม ปัจจุบันในปัจจุบันนี้ก็คือ X80 เอ้ย โอเคปิดทัน ไป เราไปทำธุรกิจ ไปทำนี้ดีกว่า
Hey, buddy, if you
โอเคคันนี้ซื้อตอนที่มันลดราคานะครับตอนนี้มันลดราคาอยู่ที่ เปิดให้ดูเลย นี่ครับ นี่อยู่ไหนนะอยู่ไหน นี่เลยครับ มันลดราคาเหลือ 1,890,000 นะครับราคาเต็มมัน 2.7 ล้านนะครับ ผมก็ลงไปโพสต์ใน Facebook ในกลุ่ม GTA Online นะ เขาก็ บ่นไม่คุ้มไม่คุ้มเขาอยากจะให้ซื้อคันนี้นะครับผมก็ว่าอย่างนี้เหมือนกันครับโอ้โห แว้นเหลือเกินเนี่ย เฮ้ย ก็จะให้ซื้อคันนี้นะครับบอกว่าคันนี้มันโอเค แต่ว่าเนี่ย X80 ก็ลดราคาแล้วก็จัดมันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องไปเสียดายที่หลัง ผมเคยแบบหมัดเสียดายกับไอ้ดีลักโซไปแล้วเพราะผมดู Back to the Future บ่อยด้วยช่วงนี้ รู้เป็นหนังในดวงใจของใครหลายๆคนเลยแหละ โอเค บอกว่าไม่ถนัดแต่ผม ชินกับคันนี้แล้วเพราะผมขับคันนี้บ่อยไงไอ้ธุรกิจส่งรถเนี่ย ขับบ่อยขับบ่อยแล้วก็ชนอะไร <laughs> จะหัวเราะประมาณนี้ ผมนี่ก็ตาถั่วเหลือเกินเนาะ แท็กเกอร์จะเริ่มเข้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวอะไรเขาต้องสงสัยว่าเกี่ยวอะไรกับแท็กเกอร์เพราะแท็กเกอร์เขาเป็นบ่อยไง ที่ชอบตาถั่วเนี่ย ก็คือตาถั่วดีๆก็คือมันอยู่ข้างหน้าแต่เรามองไม่เห็นไง เฮ้ย แล้วทำไมผมต้องมาเล่นตอนมืดด้วยวะเนี่ย ตอนมืดใน GTA นะ โอเค นี่ก็ทำไปแล้วกะจะเปลี่ยนโกดังสักหน่อยเนี่ยให้มันอยู่ใกล้กับออฟฟิศมากขึ้นแต่ที่ผมเลือกโกดังนี้ ข้างในก็เหมือนกันหมดแหละ เพราะว่างบผมมีน้อยไง น่ารักมาก โอเค นี่ครับ top rank เลย นี่ครับผมขับเจ้าคันนี้บ่อยแต่ก็มีคนให้แนะนำไอ้เจ้าคันนี้เหมือนกันนะ โอเค ลูกค้าคนพิเศษ
Let's get to work.
ผมขับคันนี้บ่อยไง
Look at me, Mama, printing license plates for a living.
โอเค เห็นแล้วมันเท่ไง ต้นแบบมาจาก Ferrari F80 Concept ซึ่งยังไม่ออกมาเป็นรถจริงสักทีทุกวันนี้ โคมทั้งคันไปเลย โอเค
I can still work a spray can.
โอเค โคมไม่ต้องใส่ เซตอะไรทั้งนั้นแหละ โอเค เอานีออนออกไฟซีนอนเหมือนเดิมโอเค
Not bad, you ask me.
โอเค ควันดำ ไป มาดีมแต่งตามสไตล์ด้วยนะเอาไว้ดูว่า ผมจะถูกใจแบบไหน
It's
โอเคเสียไป 20,000 โอเค แต่นี้ไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟมันก็ต้องมีส้นตีนมารอคอยจะยิงเราด้วย นั่นไงมาแล้วเร็วๆๆๆๆๆๆโอเคไม่โดนรถ เอา โอเค ชอบแอบประจำอยู่ตรงนี้แหละ เอา เมมา เจอกับปืนมาร์คทูกูหน่อย เอา โอ้ my god มันอยู่ไหน มันอยู่ข้างหลังรถเนี่ย แหมนอนอยู่ตรงหลังรถนี่ใช่ไหมล่ะ โอเค รอเข้าไปมาอีกชุดหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว ว่าไปพวกนี้มันก็ดุเหลือเกินเนาะ มึงขับมาก่อนค่อยลงมายิงก็ได้มันมาปุ๊บมันก็ยิงเลยอะ ไป มึงเปิดเพลงในวิทยุหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้ โอเค โอ้ย ผมว่าในการเล่น GTA ออนไลน์มาผมว่าผมตายไปหลายร้อยรอบแล้วล่ะมั้ง แต่และก็ไม่เคยฆ่าผู้เล่นได้สักคนหนึ่งเลย โอ้ยมองไม่เห็น มืด โอเคหมดแล้วยัง Mark 2เกือบจะหมดแล้วปืนน่ะซึ่งไม่อยากจะอัปเกรดมากเดี๋ยว เงินหมดตูด น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะหมดเลยนะ โอเคไปเอารถไปส่งได้ ปลอดภัยแล้ว โอเค ถ้าเล่นแบบนี้ต้องถ้าเกิดเล่นมีคนอยู่ก็ต้องคอยระวังผู้เล่น ถ้าเกิดมีผู้เล่นอยู่ในเซิร์ฟไอ้พวกหาพวกนี้จะไม่มารบกวนเราเลย แต่ก็ต้องระวังแค่ผู้เล่นก็พอ ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งเคยโดน ทีแรกแบบเอ๊ะมันไม่น่าทำอะไรเราหรอกมั้ง ที่ไหนได้มันเอา Oppressor Mark One มายิงพัง เสียรถฟรีอีก เสียเงินฟรีด้วย <laughs> เอานะ ไอการส่งรถนี้เล่นใน Invite Only ไม่ได้นี่นะต้องเล่นใน Public เท่านั้น ถ้าอยากได้ทีละ4 ล้านเลยต้องมีเพื่อนมาช่วยด้วยโอ้โหเวอร์ไป400,000 4 ล้านกันเลยทีเดียว โอเค ซึ่งผมก็เสียดายเหลือเกินนะที่น้องแซนมาเล่นด้วยไม่ได้อะเพราะน้องแซนนี่ลง mod เละเทะเลยอะ <laughs> ซึ่งน้องเขาซื้อมานะไม่ได้รับฟรี โอเค เนี่ยอย่างที่ว่าขับคันนี้บ่อยก็เลยไอ้เกือบชนก็เลยชินไงก็เลยชอบ ทั้งที่หลายช่องไม่ค่อยแนะนำรถคันนี้ก็ตามอย่างเซนโซเซเนี่ยเอาไปเผาทิ้งเลยทีเดียว <laughs> โอเค คงไม่มีช่องคงไม่มีไอ้คอมเมนต์เกรียนๆมาว่าอีกนะว่า ที่กูดูช่องมึงมามึงหัวเราะทุกทีเลย หวังว่าจะไม่มีนะ ถ้ามึงด่ากูแบนนะอะ แม่ ซึ่งมันก็ไปไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว โอ้ทำไมไอ้หานี่มันไกลจริงเลยวะเนี่ย ไอ้ลูกค้าคนนี้โคตรไกลอ่ะบางทีมันหงุดหงิดเลยนะมึง ก็ไกลเกิน โอเค แหม ฝนตกอีก ฝนที่ตกอยู่ทางนู้นเหม็นถึงคนทางนี้ได้โอ้ยพอเหอะ โคตรดักแก่เลยเพลงอะ เฮ้ย อย่าร้องมากเดี๋ยวเขาว่าเราแก่ ว้าวเกือบชนเกือบชน อ๋อไอตรงนี้นี่หว่าผมมี step ผมมี trick ในการขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ทางนี้นะทางนี้มันเป็นทางตัน ชมน้ำตกเฉยๆนี่แหละ นี่แหละคือ trick ในทางการลักไก่ของผมนี่แหละ เลาะสวนองุ่นมันก็ว่าไปมันก็เหมือนสวนองุ่นนะ นี่คือ step ผมก็ขอแบบระวังเรามาระมัดระวัง โอเค นี่แหละ step โคตรลักไก่เลย แย่ เอ้ย ประชาชนมันก็กวนตีนเนาะหลายรอบแล้วไอ้เนี้ย ขับมาดีๆ จะชนก็เพราะไอ้พวกประชาชนนี่แหละแม่ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีเสียนิดเสียหน่อยบ้างไม่เป็นไร โอเค โอ้เย่ โอเค เรามาทำ sightseer กันบ้างดีกว่า ไม่สิ ทำ VIP work massage โอเค นี่แหละ เจ้าของ massage แบบนี้ผมก็ซื้อตอนที่มันลดราคากันนะในช่วงนู้นเลยอ่ะ โอเค ทำ Headhunter แล้วกัน โอเค ไม่ได้กลับมาเล่นนานก็เอาให้เต็มที่เลยดีกว่า โอ้เดี๋ยวก่อนขออนุญาต เอ้ย เกือบชนเสาไฟ เฮ้ยมันช้าลง โอเคโอเค เสียเป็นหนึ่งเป้าหมาย เราไปเอาไฮด้าดีกว่าวะ จะได้รวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่น <laughs> โอเค อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ยสบนนี่เลย โอเคพังไปแล้ว ไอ้ตรงนี้มันก็มีมัสซาดจอดเหมือนกันนะ มัสซาดอะไรอ่ะ มันมีสองมัสซาดไง มันมีมัสซาดธรรมดาซึ่งไม่มีขายกับมัสซาด Attack Chopper ซึ่งเป็นลำที่ผมขับเนี่ย โอเค นี่แหละ ที่แรกจะมี Oppressor Mark II นะแต่นี้อีกคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า ของมันต้องมีเนี้ย โอเค ไปไป โอเค เอาไกลเหลือเกินนะดีเนี่ยที่ผมคิดเรื่องเครื่องบิน ไฮด้านี้แทน โดนไหมเนี่ยฮะ โอเคโดนแต่ว่าไม่ยัง โอ้ย ยังไม่โดนเป้าหมายเลย รู้อยากจะ เฮ้ยเฮ้ย ชอบกดผิดโคตรบ่อยเลย ใจเย็นใจเย็นนิ่ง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  โอเค ดีนี่มันเป็นกระสุนระเบิดอะ เย้ไปต่อ ไป บางทีก็ชอบตีลังกากลับชอบกลับหัวไม่รู้เป็นไร มันเพลินนะมันเพลินนะ โอเค เอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ยจะได้เจอกระสุนระเบิดสักหน่อย โอเคเสร็จไปอีกหนึ่ง เป้าหมายสุดท้ายอ้ายจะล่วง โอเค อ่ะใกล้ถึงแล้ว จะโดนไหมเนี่ยฮะ เอื้อโอ้เย่ <laughs> ทุกคนโดนแบบฟุกๆเลย โอเค เอาละครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ เย่ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ เพลินดีเหลือเกิน